Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ZeroKung วาย ที วันนี้ผมจะมาสอนเล่นซานิสนะฮะ ใน rov แพท สองจุดศูนย์ เอ้ย สี่จุดศูนย์ สิ แล้วนี่ฮะตัวซานิสนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกรูนไอเทมพลังแฝงทั้งหมดเลยนะฮะว่าเล่นยังไง เอายังไงนะฮะ เดี๋ยวติดตามเราชมได้เลย มานะครับ มาดูไอเทมพลังแฝงกันดีกว่า โอเค ผมจะไปที่ไอเทมก่อนเนาะ ไอเทมก็จะผมเอาเป็นมิสเตอร์สตาร์บี้ออกนะครับ เออไอมิสเตอร์สตาร์บี้เข้าไปเสร็จแล้วใส่กิลเดดกิมนะฮะที่เป็นรองเท้ากันซีซี เสร็จแล้วออกฟาร์มใหญ่ หรือจะขวานฟาร์มก็ได้นะครับ แต่ผมนี่เน้น damage เนาะ ต่อไปก็จะเป็น Broken Spear ก็บวกร้อยสิบพลังโจมตีเนาะ skin ติดตัวก็จะเป็นเจาะเกาะเนาะแปดสิบนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นโอมิอาร์มนะครับ โอมิอาร์มเพิ่มพลังโจมตี พลังลด cooldown บวกพลังชีวิตเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะออกเป็นมุรามาสะก็ได้ถ้าเจอแทงเยอะๆนะครับถ้าก็คือเปลี่ยนจากมุรามาสะไปเป็น Broken Spear เนาะ แต่แต่ตอนนี้แต่เกมนี้ผมเอาเป็น Broken Spear เนาะ ต่อไปนะครับก็เป็น Cape of Senti เนาะ บวกคีท่านผู้ชมที่รู้แล้วนะฮะว่าทำไมผมถึงออก Cape of Senti เพราะว่าผมมาเล่นสาย damage ล้วนคีล้วนเพื่อจะให้ฟาร์มเร็วขึ้นและช่วยเพื่อนได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตายเกิดหรือไม่ก็ฟิลเล็กทูนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยครับ แต่ตอนแต่ตอนนี้ผมเอาไปฟิลเล็กทูนเอ้ยตายเกิดนะครับ อ่านั่นแหละครับ มาดูส่วนของรูนบ้างนะครับ ก็รูนอันนี้เป็นรูนของผมนะฮะ แต่ผมก็เป็นเอารูนคีไปดีกว่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมใช้คีเพราะว่าดูท่าแล้วแทงสามตัวนะฮะ ก็เลยต้องเอารูนคีไปนะครับ ผมยังอัพรูนคีไม่เต็มนะครับ ก็อัตรา critical เนาะ ก็จะเป็นเลกแอสซัสซิเนตดราก้อนคลาวนะครับ โอเค ก็จะบวกพลังโจมตี ยี่สิบห้า เนาะ อัตรา critical สิบเอ็ดจุดสอง เจาะเกราะ หกสิบสี่ เนาะ เป็นเอ่มพลังแฝงกันมากครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เอ่มก็เป็นของผมจะเป็น Level Awakening เนาะที่ไว้ลด cooldown เพราะตาตอนนี้ผมต้องใช้ลด cooldown เพราะแทงมันเยอะนะครับ ก็เพราะว่าจะใช้ ulti ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ มันใช้ได้แต่ส่วนมากเขาไม่ใช้ดาบกันนะครับ แล้วคือออฟเจเขาก็ใช้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาไปลด cooldown เนาะ มาส่วนของข้างล่างบ้างนะครับ ก็จะเป็นของ Recovery เนาะ แล้วก็เป็นเพิ่มนานากับเลือดเนาะ แล้วก็ผมก็จะเป็นการ Slinger ครับ เพื่อเมื่อสังหารฮีโร่นะครับ ก็จะโดยไม่ซ้ำจะได้พลังเวทกับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเนาะครับ สูงสุดถึงหกครั้งเนาะ แล้วมาดูของ pro player สมรภูมิกันบ้างนะก็ส่วนมากเขาก็จะออกเป็นลด cooldown กับตายเกิดนะครับ อ่า ตามนี้เลยครับ เพราะเพราะว่า ulti ของซานิสมันก็จะนานนะครับ ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ค่อนข้างนานอยู่เขาก็เลยจะเอาเป็นลด cooldown กันมานะครับ ก่อนจะไปเข้าชมในเกมนะครับ ผมขออย่างหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พวกเจ้า
มานะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับในเกมแล้วเนาะ ก็
Prepare to engage.
ผมก็จะไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับ ก็
Golem has not
เพราะว่าเพื่อฝากฟอร์เรนให้ดู buff แดงให้นะครับ ก็
Suffering or worthless.
ก็ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไปเลย ก็รอ buff เกิดเนาะ ก็เราก็รอฟาร์มเหมือนจะมีตัวโล่ที่เป็น support มาช่วยเราฟาร์มด้วยนะครับ ก็ให้อัพ skill สองนะครับนำไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่ตีเร็วครับ แล้วผมก็เห็นเอลสุแวบๆด้วยนะครับ ก็สงสัยคอยคนต้องยิงมาแย่ง buff ฟ้าผมเหมือนตัวโล่เขาจะไม่รู้แต่ผมก็กด panic ไปครับทำให้ผมได้ buff ฟ้ามาครับจังหวะนี้ตัวโล่ก็ไล่เอลสุไปแล้วนะครับ ก็โอเค เรามา
First blood.
ฟาร์มต่อดีกว่าครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มเสร็จก็ไปเคลียร์ creep เลนกลางนะครับ ช่วยเพื่อนเนาะ เพราะว่าข้างบนเหมือนจะเกิดปัญหาอะไรใหญ่ เกิดปัญหาอยู่นะครับ ก็การดู map เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นบอกนะครับ ผมเอา creep มา มันจะได้ฟาร์มเร็วด้วยนะครับ ก็มาเราผมฟาร์ม buff แดงกันต่อเลยครับ ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไป ฟาร์มไปยาวๆเลยนะครับ มา
My body dies, my spirit
ก็กด skill สอง กด skill หนึ่งไปเลยนะ เพื่อจะได้ตีเร็วขึ้นและแรงขึ้นเนาะ นี่นะครับอ่า เหมือนข้างว่าข้างล่างจะประสบปัญหาอามิลี่นะครับแต่ดูเหมือนฟอร์เรนน่าจะช่วยได้อยู่เนาะ ผมก็จะไปดูอามิลี่เอ้ยไปแอบดูอยู่ว่าฟอร์เรนสู้ได้ไหมแล้วผม ก็เห็นว่าฟอร์เรนก็จะบุกผมก็เลยบุกใส่เลยครับให้ฟอร์เรนเขาได้คิว
An enemy has been defeated.
ไปนะครับ ผมกด แล้วต่อไปก็ผมก็มาเอามังกรนะครับเพราะว่าเขาเอามังกรเล็กไปแล้ว แพทนี้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจมังกรเล็ก อะไรมากนะครับก็เก็บได้ก็เก็บไปครับถ้าเก็บไม่ได้ก็อย่าฝืนครับก็ไปเอามังกรเล็กกับ Dark Slayer ได้ครับ ดูเหมือนว่าข้างบนอาจจะเกิดปัญหานะผมก็เลย บอกเพื่อนว่าการจะไปช่วยก่อนนะครับ ระหว่างนี้ผมก็แอบเก็บนกไปนะฮะเพื่อ
An ally has been defeated.
เพื่อก็เก็บนกนั่นให้เพื่อนนั่นแหละครับ ต่อไปก็ ผมเห็นว่ายังไม่มีอะไรผิดปกตินะผมเลยไปฟาร์มต่อนะครับ ฟาร์มไปเพื่อให้ของเกิดนะครับเวลาถึงสถานการณ์สำคัญจะช่วยเพื่อนได้เนาะ
We decide our own fates.
แล้วผมเหมือนเห็นไอรีอยู่ข้างบนเนาะแต่ผมก็ไม่สนใจอะไรนะครับเพราะผมคิดว่าเขาคงต้องไม่ต้องตี dark แน่นอนผมแอบดู map ตรงนี้นะครับผม เห็นเพน่าที่กำลังพยายามจะตีมังกรผม งี้ผมก็น่าจะไม่ได้ได้อยู่แล้วครับเพราะตีเขาไปเยอะด้วย ผมก็เลยไม่สนใจครับผมก็เลยถอยกันก่อนเลยจะดีกว่า ผมก็ไปดูสถานการณ์เลนบนสักหน่อยนะครับเพราะเห็นว่า carry ไปอยู่ล่างนะเหมือนไปช่วยฟอร์เรนนะผมที่การโจมตีไอรีแต่โจมตีไอรีน่าจะไม่ได้นะครับ ผมเลยไปเคลียร์ creep เลนกลางเนาะ ช่วยเพื่อนเนาะอ่านั่นแหละ
Even if my body dies, my
เสร็จ แล้วก็มาฟาร์มต่อเลยครับฟาร์มต่อครับผมนี้ไปนะครับก็ได้ของเกิดที่เร็วด้วยนะครับ เหมือนว่าทีมเราจะเล่นดีนะไม่ค่อยบุกอะไรเลยนะครับก็เล่น เล่นปกติถอยได้ถอยนะเขาไม่ฝืนกันเนาะนี้ใน rank Commander นะครับ ยังมีเจอ Diamond ด้วยนะครับเพราะว่ามันผมอยู่ Com ห้าเนาะ แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนกันจะเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายผมก็เลยจะไปช่วยคงช่วยคงได้แค่ไปช่วยขวางให้เพื่อนหลบเนาะก็คือแบบ มาแบบมากั้นทางให้เพื่อนเนาะให้เพื่อนหนีไปแล้วผมก็มาเคลียร์ creep ต่อเหมือนเขาจะไม่เอานะครับสงสัยเขาคงจะไปเอามังกรเล็กก่อน
In the name of justice.
เห็นว่าผมไม่โจมตีไม่บุก ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับตัวอะไรเกิดก็ฟาร์มไปก่อนเลยครับถ้าไม่เจอสถานการณ์เลวร้ายครับเช่นต้องไปช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยก็ฟาร์มไม่ได้เลยครับ เหมือนว่าตอนนี้ทีมมันทีมเขาจะเล่นดีนะครับก็
True power shakes belief.
ผมก็เลยไปฟาร์ม ฟาร์มได้เยอะเลยแหละครับ แล้วดูเหมือนว่า carry กันจะ พยายามสู้กับไอรีนะฮะแต่ว่าเขาก็ หนีไอรีก็หลบไปแล้วไฮเตะเหมือนจะไปเวทป่านะครับก็โอเค ผมก็ฟาร์มต่อครับตอนนี้ผมได้ดาบแดงใหญ่แล้วเนาะ โอเค ผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยครับฟาร์มไปเลย แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรผิดปกติข้างบนผมเจอเพนเพนที่จะมันสงสัยจะไม่บุกนะครับ สงสัยเขาจะฟาร์มต่อแต่เหมือนว่าฮายาเตะกำลังจะ โดนทำร้ายนะฮะ โดนไล่ผมก็เลยกระโดดกระโดดใส่ไอรี ทำการคิวไปหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วก็ไปฟาร์มต่อเลยครับก็ฟาร์มให้ของเกิดเนาะ แล้วช่วยเพื่อนได้ง่ายขึ้นด้วย
You have defeated an enemy.
แต่เกมตอนนี้อยู่ที่สองกับสองเนาะโอเคครับก็ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยครับก็ ถ้าเก็บ dark ได้ก็เก็บได้นะครับแต่ตอนนี้ผมฟาร์มก่อนไปแล้วผมก็ดูเหมือนว่า น่าจะช่วยช่วยฟอร์เรนได้เนาะผมก็เลยไปโจมตีใส่อเมลี่เนาะก็เก็บ kill ได้อย่างสวยงามครับ ความสามารถของ skill สองที่ผมกดไปเมื่อกี้นะครับเวลาใช้ skill มันก็จะกดตีเร็วขึ้นนะทำให้ศัตรูหนีได้ยากเนาะ ก็คือ combo ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นสามสองหนึ่งหรือไม่ก็สามหนึ่งสองนะครับ ถ้าเห็นผมเห็นเพื่อนกันเลยจะตีป้อมพอดีนะผมดีนะที่ผมเก็บ Dark Slayer ไว้ให้เพื่อนได้ตีป้อมได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ และดูเหมือนว่าสถานะการบนมันจะไม่ค่อยดีนะผมก็จะไปช่วยนะฮะ
In the name of justice.
เหมือนว่าโซโล่เขาน่าจะแทงให้พวกผมนะฮะก็แทงเขาไปแทงให้เลยครับ ผมก็เลยทำการเก็บ double kill ทั้ง
An
อารัมกับ เอลสุไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่า mage กำลังจะพยายามไปเอา buff เนาะ mage ก็เลยช่วยไว้ทันแต่เหมือนว่าเพนเขากำลังจะพยายามมาฆ่าผมนะครับ ผมก็เลย ulti cooldown เสร็จพอดีผมก็เลยกดใส่เลยครับโอเค ก็ทำการเก็บ kill เพนได้อย่างสวยงามครับ
An ally has been defeated.
เหมือนเพื่อนจะเอามังกรไหมเหมือนเขาจะไม่เอานะก็ ผมเลือดน้อยด้วย mana ใกล้จะหมดแล้วด้วยผมก็เลย เก็บไม่ยังไม่เก็บมังกรนะครับไปฟาร์มก่อน ผมเห็นว่าอเมลี่เขาก็เลยจะเอาบนนะฮะผมก็เลยเอ้ยเอาเอาบนอะไรนะครับเอาล่างเอาล่าง ก็เอาล่างเนาะผมก็กำลังเดินไปหาอเมลี่อเมลี่พยายามจะหนีผมนะครับก็ผมก็ไม่สนใจนะครับผมก็เลยเคลียร์ creep ก่อน
Your team has destroyed a tower.
ต่อมาเห็นว่าอาเมลี่เขาเดินมาพอดีใช่ไหมครับผมก็เลยพยายามจะใส่แต่เขาก็หนีไปนะเขาก็มาอีกรอบผมก็สงสัยว่าเขาจะมาทำไม เหมือนฟอร์เรนกำลังจะพยายามพยายามไปเบียดป่านะฮะ ใช้ความพยายามมาแรงกล้านะแล้วเขาน่าจะเจอกับอเมรี่เนาะ ผมก็น่าจะปล่อยเข้าไปนะครับ เพราะว่าดูสถานการณ์ฟอร์เรนและตัวอเมรี่ได้นะครับ เหมือนว่าข้างบนจะสถานสถานการณ์ไม่ดีนะครับ ก็ ผมกำลังเดินไปข้างบนแล้วผมไปเจอเอลสูพอดีและที่เขาจะยืนในพุ่มเขากลับ สงสัย สงสัยเอลไอ้นี่ล่องหนหายนะครับ ก็เลยเห็นอยู่ ผมก็เลยกระโจนใส่เข้าไปเลยครับ เห็นว่า ไอริแกจะพยายามเอาฟอร์เรนนะแต่ผมมาขวางให้เพื่อนให้เพื่อนกลับไปเนาะไอริเลยหนีกลับบ้านไปเนาะครับ ผมบอกเพื่อนว่าผมจะไปเอามังกร ส่วนเพื่อนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไปเอา dark นะเขาก็เลยจะพยายามไปเอา dark เนาะ แต่ไฮยาเตะ ซับ แทงนี่เล่นดีมากเลยครับทีมเกมนี้ทีมเล่นดีมากเลยครับ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะเอา dark เนาะผมก็กำลังจะเอามังกรเสร็จแล้วเนาะ ผมก็เอามังกรเสร็จแล้วผมก็ไปช่วยเพื่อนตี dark เลยนะครับ ระหว่างนั้นผมก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับเพื่อ ให้ทางมันสะดวกขึ้นเนาะได้ดันป้อมได้ง่ายเนาะ แล้วผมก็ไปเอามังกรนะฮะอ่ากด skill สองตีเร็ว เหมือนผมลัดเพื่อนแต่จริงๆผมก็จะมาช่วยเพื่อนตีผม ลัดเฉย แล้วผมก็กลับไปฟาร์ม buff ฟ้านะครับเพราะว่าเห็นว่า mana ตัวเองกำลังจะหมดแล้วนะครับ ก็ ก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับให้ของมันเกิดเนาะได้เหมือนว่าสถานการณ์น่าจะไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ผมเห็นเอลสูที่อยู่ในพุ่มนะครับผมก็เลยเก็บสวยๆงามๆไม่รู้ว่าทำไมผมนี่เห็นเอลสูตลอดนะครับ ผมไม่ได้เปิดโปรเลยครับเนี่ย แล้วผมก็เก็บพีได้อย่างสวยงามครับผมเห็นไอริเลือดกำลังน้อยนะครับผมก็เลยกระโจนใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็เห็นอารัมเลือดน้อยอยู่ผมก็กระโจนใส่เข้าไปอีกรอบนะฮะดูเหมือนว่าอารัมเขาก็จะล็อกแต่เขาติดเบอร์นะฮะเขาเลยตายนะฮะ แล้วเหมือนอามิลี่เขาจะมาช่วยอารัมนะแต่อารัมเจ็บตายก่อนนะฮะผมก็เลยเก็บอามิลี่ได้อย่างสวยงาม ก็เลยทำการคว้าคิวไปแล้วผมก็มัวแต่สู้แล้วลืม <laughs> ลืมปล่อย dark ผมนี่อยากขอโทษเพื่อนมากนะว่าผม ลืมปล่อย dark แล้วผมก็มาเคลียร์ creep ก่อนเนาะ แล้วแล้วพอผมเคลียร์เสร็จผมก็ได้คิดว่าเซนติมาเนาะ ก็ต่อไปชิ้นต่อไปก็จะเป็นตายเกิดนะครับ แต่ดูเหมือนว่า มังกรข้างกำลังจะติดเพนนะครับ ก็ ไปผมก็จะไปช่วย ไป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  ไล่เพนเนาะให้ออกไปจากมังกรแล้วก็ ไปแล้วครับดูเหมือนเอมิลี่เขาจะไม่พยายามสู้ผมนะครับ ก็ แต่มากังก้าฟอร์เรนมานะฮะเหมือนจะช่วยเกียร์คีฟให้เนาะก็ แล้วผมก็แล้วผมก็กด skill หนึ่งกดตีป้อมหาย ผมก็คิดว่าทำไม ทำไมมันแรงขนาดนั้นครับนี่ ซานิสแรงจริงๆนะครับ เป็นตัวเก็บ objective ได้ไวด้วยนะครับเพราะว่า skill สองมันตีเร็วนะครับ แล้วเอาคีมานี่ก็ ถือว่าฟาร์มได้เร็วมากเลยครับ อ่านี่ว่าผมก็ไปเอา buff ฟ้าเนาะจริงๆผมจะให้ฮายาเตะนะครับ แต่ว่า <laughs> พอดีผมเอิ่ม skill ผมมันแรง และเห็นเหมือนว่า เอิ่มพวกเรากำลังจะพยายามเอาป้อม กลางนะครับ แต่ผมเผลอไปเห็นอเมรี่พอดีนะครับ ก็เลยกำลังจะเดินไปหาอเมรี่นะครับ แล้วดูเหมือนว่าอเมรี่เขาจะไม่อยู่นะครับ สงสัยเขาน่าจะอยู่ป้อม ป้อมสักทีนะครับ เห็นว่า buff แดงผมหมดแล้วผมก็เลยจะไปฟาร์ม buff แดง ก่อนนะครับ เผื่อไว้แบบ ให้รออเมรี่ออกมาได้นะว่า น่าจะอยู่พุ่มจริงๆ แล้วเป็นอย่างที่ผมบอกครับอเมรี่ออกมาจากพุ่มครับ ผมนี่งงเลยครับ
Pursue the enemy. Emily. Rally!
ผมที่วิ่งกระโจนไปใส่อเมรี่บอกว่าจะมาตีบ้านผมทำไมไม่ ฮะ นี่ไงผมก็เก็บได้อย่างสวยงามครับผมขี่ติดรัวๆเลยครับ ผมก็จะมาเอาหน้าอีกรอบแทนคำขอโทษจากเพื่อนเนาะแต่ว่าผมคิดว่ายังไม่ยังไม่ดีกว่า โอ้โหคีสามพันสี่นะครับ นี่ครับผมก็กระโจนไปนะฮะคีขาวโอ้โหคีแดงสามพันสอง สองพันแปด ตีคีแรงมากเลยครับขนาดดูเนี่ยอัพไม่เต็มนะครับเนี่ย แล้วผมก็ไปเก็บ dark ให้เพื่อนนะผม ก็จะไปปล่อย dark ที่เลนกลางเนาะเพื่อให้ไปแทงให้ dark ไปแทงให้เนาะ ระหว่างทางก็ให้โตโร่ไปช่วยดักทางให้แล้วผมก็ไปปล่อย dark นะครับให้ dark มันให้ dark กลายเป็นแทงให้เนาะ แล้วตอนนี้เพื่อนเขาก็กระโจนใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วเขาไปอารัมก็ไปล็อกโตโร่นะฮะผมก็เก็บได้อย่างสวยงามนะครับเอลโซผมคิดว่าผมจะเก็บได้แต่คงไม่นับเขาหนี flicker มาหรอกนะครับ ยังไม่ผมคิดว่าจะเก็บได้แต่เขาก็ใช้ skill สองหนีไปนะครับ ผมก็เลยไม่สู้ดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้แบบผมจะหมดแล้วด้วย แล้วผมผมก็เผลอกันแล้วครับ ผมที่ไม่อยากจะสู้เอลสูเอลสูเขาไล่ยิงผมนะผมคงคิดว่าสู้ไม่ได้แน่นอนผมก็เลยคิดว่ารีบจบเลยจะดีกว่านะครับ ก็จบได้อย่างสวยงามครับผม สำหรับ victory นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าใครได้ เอ็ม วี พี เนาะ แต่แต่เกมนี้ทีมเล่นดีจริงๆนะครับ ก็คะแนนอันดับหนึ่งนะครับเหรียญทองไฟเตอร์นะครับ ก็ได้ quad เหรียญทอง quad เอ้ยได้ quad kill มานะครับ quadra kill เอ็ม วี พี ซานิสนะครับสร้างความเสียหาย เจ็ดสิบห้าจุดสอง รับความเสียหาย สิบแปดจุดหก นะครับ ก็เกมนี้ผมไม่ตายเลยครับในแรงคอม ก็ไอเทมในเกมครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับที่ผมบอกไปในก่อนที่จะมาชมนะครับ ก็ตามนี้เลยครับก็ขอบคุณที่มาชมกันมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so